รจนา ใครเป็นคนตกแต่งทั้งหมดนี้เนี่ย ไม่เห็นเหมือนงานวันเกิดเลยสักนิด ดูเหมือนวันวาเลนไทน์มากกว่า บอกมาสิ ใครเป็นคนตกแต่งเหรอ
พี่มายัน
อ๋อ
มายัน ไม่รู้ว่าป้าเชอิวอยู่ไหน
ไม่รู้สิ ฉันก็หาป้าไม่เจอเหมือนกันน่ะ คุณจัน ตัดเค้กสิ มา
ใช่แล้ว รีบมาตัดเค้กสิครับ ไม่งั้นเราจะต้องกินเทียนไขกับเค้กด้วย
ลุงคะ รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ป้าเชอิวมาก่อน
ก็ได้
ไง ป้าของหลานมาแล้ว เร็วเข้า รีบตัดเค้กสิจ๊ะ
ตัดเค้กเลยเอาสิ เร็วเข้ามา
มา เราจะตัดเค้กกันแล้วนะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to คุณจัน
ก่อนอื่นต้องเอาให้พ่อของหลานก่อน นี่เป็นเค้กโปรดของหลานใช่ไหม ใช่หรือเปล่า รับไปสิ
ขอบคุณค่ะป้า
บอกตามตรงนะครับคุณดายาว มันยากเสมอที่จะต้องจากอินเดียไปนะครับ แต่ก็จำเป็นต้องไปเพื่องาน
คุณไปจากอินเดียได้นะแต่ว่าอินเดียจะไม่มีวันไปจากคุณหรอกมันจะอยู่ในหัวใจของคุณตลอดไปเลยล่ะ
ไงคุณจัน ชอบงานวันเกิดไหม
มันดีมากๆเลยล่ะค่ะ
จริงเหรอ ถ้าหลานเห็นว่ามันดีมากงั้นเราจะยกเลิกตั๋วของหลานล่ะนะ
พี่เขยคะ เธอก็จะผิดหวัง เพราะเธอคงจะมีความสุขมากที่นั่นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเธอก็เก็บข้าวของของเธอไว้หมดแล้วจริงไหมเจ้าคุณจันทร์
จริงค่ะ